เช้านี้นะครับถ้าเรามาภูเก็ตเนี่ย คนรถนะบอกเลยครับถ้าพี่อยากจะทานติ่มซำนะร้านดังอร่อยอร่อยนะครับนี่เลยครับติ่มซำซุปเปอร์ครับใช่ไหมซุปเปอร์ติ่มซำอ่า อร่อยจริงๆครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย คนขับรถเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่อร่อยนะ พี่ไม่ต้องจ่ายค่าแรง <laughs> ให้เลยครับ ร้านนี้เดี๋ยวเราไปกันดูว่าจริงไหมตาม คำล่ำลือของคนรถนะครับ โอเคไปกันเลยครับ
หลังจากที่ได้ทานแล้ว บอกเลยอร่อยได้รสชาติของติ่มซำ อีกทั้งราคาไม่แพง ที่ชอบเป็นพิเศษก็คือ บักกุเต สดน้ำร้อนๆตอนเช้าๆคล่องคอดี ถือว่าร้านนี้โดนครับ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดพังงา และขอแวะสะพานสารสิน
เจอกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เรามาที่สะพานรักสารสินนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะแต่เราจะไม่เล่ารายละเอียดว่า เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมันจะกระทบความรู้สึกของ นิยายที่เป็นเรื่องจริงที่เราก็ไม่อยากจะพูดถึง แต่เพียงแต่ว่าเป็น คู่รักสองคน ก็มา แสดงความรักที่สะพานนี้นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ต้องไปหาอ่านเอาเองนะครับ ในส่วนของทางผมเนี่ยที่มาให้ทาง แฟนๆคู่หูพาชิล ได้มารู้จักก็คือสะพานรักสารสินนี่เองนะครับ สมัยก่อนดังมากนะครับ คุณเปียกโปสเตอร์เป็นคนกำกับการแสดงนะครับหนังเรื่องนี้นำแสดงโดย จินตลานะครับคุณจินตลากับคุณรอนบรรจงสร้างนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆของสะพานรักนะครับ เป็นไงบ้างครับสะพานรักสารสินของเรานะครับก็จะมีส่วนที่สร้างใหม่นะครับวิ่งเข้าไปในจังหวัด พังงา ส่วนของเดิมสะพานเดิมนี่ก็จะเป็นสะพานเก่าซึ่งตอนนี้เขาปิดนะครับแต่ให้ สามารถให้คนเข้ามาชมหรือมาเดินถ่ายรูปได้นะครับ
ส่วนสะพานด้านบนที่สร้างใหม่ซึ่งวิ่งเชื่อมไปกับระหว่างภูเก็ตและพังงา หลังจากเยี่ยมชมและถ่ายรูปที่สะพานสารสินเสร็จแล้วทางทีมงานคู่หู Pachill ก็มุ่งหน้าไปสู่เสม็ดนางชีและขอเก็บเรื่องราวอมตะคู่รักสะพานแห่งนี้ ก่อนจากไป หลังจากแวะสะพานสารสินแล้วเราก็เดินทางต่อไปยังจุดชมวิว ที่ว่าสวยที่สุดของจังหวัดพังงา ซึ่งก็ได้แก่จุดชมวิวเสม็ดนางชี สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมาเสม็ดนางชีสามารถใช้เส้นทางพังงาโคกลอย หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางบ้านท่าอยู่คลองเคียน ระยะทาง สิบห้า กิโลก็จะพบทางขึ้นจุดชมวิว ซึ่งจะต้องขึ้นรถสองแถวขึ้นไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ที่นี่ไม่ให้ขับรถขึ้นไปเองเนื่องจากทางชันมาก
เจอกันอีกแล้ววิวตรงนี้ มันเด็ดยังไง สถานที่นี้เคยเป็นที่ถ่ายทำของหนังเรื่องเจมส์บอนด์นะครับ ถ้าท่านเคยดูเจมส์บอนด์ท่านจะจำภาพตรงนี้ได้นะครับ ตึ๊กตักตักตัก <laughs> เราไม่ได้เต้นนะครับอันนี้เสม็ดนางชีนะครับอยู่อำเภอตะกัวป่าหรือตะกัวทุ่ง <laughs> อย่าอย่าอย่างงนะครับ <laughs> มันเป็นวิวที่นักถ่ายภาพ จะต้องมาถ่ายที่นี่นะครับ วิวล้านแปดล้านเก้าล้านอะไรทุกอย่างผมถ่ายมาแล้ว เกือบร้อยรูป ที่ตรงนี้นะครับ สวยมากๆเสม็ดนางชีนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ
เสม็ดนางชีเป็นแดนสวรรค์ที่จะต้องมาเยือน เป็นสวรรค์สำหรับคนชอบถ่ายรูป เห็นในรูปก็ดูว่าสวยแล้ว มาเจอของจริง ก็ต้องร้องว้าวดังๆ เห็นแล้วตื่นตะลึงพึงเพลิด ราวกับมีมนต์สะกด ธรรมชาติทำไมสร้างสรรค์ความวิจิตรอลังการได้ขนาดนี้ ลักษณะเป็นภูเขาหินปูนโผล่พ้นน้ำ ยอดเขานั้นปกคลุมไปด้วยพันไม้สีเขียวครึ้ม และรูปร่างทรงประหลาดของภูเขา ยืนเด่นตระหง่าน ภูเขาไม่ได้มีแค่ลูกสองลูก แต่เป็นลักษณะกระจัดกระจายไปบนพื้นแห่งท้องทะเล หลังจากไปเที่ยวจุดชมวิวเสม็ดนางชีเสร็จแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปยังถ้ำพุงช้าง ซึ่งเป็นถ้ำที่สวยงามมาก ลักษณะโดดเด่นภายในถ้ำเป็นหินงอกหินย้อยตื่นตาตื่นใจ สวยงามมหัศจรรย์มากตามธรรมชาติ มีลักษณะคล้ายรูปช้าง การเข้าชมต้องนั่งเรือแคนนูแล้วต่อเรือไม้ไผ่ และเดินลุยน้ำประมาณครึ่งน่องเข้าไปเบ็ดเสร็จแล้วประมาณเจ็ดร้อยเมตร อากาศเย็นมากลมพัดเอื่อยตลอดน้ำในถ้ำใส เสียดายสถานที่นี้ไม่ให้ทำการถ่ายทำหรือถ่ายรูป แต่แนะนำอย่าพลาดเด็ดขาด หลังจากออกจากถ้ำพุงช้างไม่ถึงสิบนาที ก็ไปร้านขนมจีนเจ้าดัง ได้รับรางวัลการันตีความอร่อยอร่อยหลายสถาบัน เช่น User Choice สองศูนย์สองสอง หอการค้าจังหวัดพังงา รับรองของดีจังหวัดพังงา ล่าสุดมิชลินไกด์ ขนมจีนมีน้ำยา น้ำพริก พุงปลา แกงปลา ผักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ อย่างเพียบ แล้วแต่สะดวกเลย อัดได้เต็มที่ มีทอดมันไข่ต้ม ไว้แก้มแก้เผ็ด บอกเลยโดนใจ จระไนไม่หมด เผ็ดแบบไฟออกปาก แต่ก็ยังกิน ก็มันอร่อยจริงๆ แนะนำเลยโดนเลยร้านนี้ ร้านขนมจีนป้าสน หน้าศาลเจ้ามาจ้อโป หลังจากอิ่มท้องแล้วก็มุ่งหน้าสู่โรงแรมที่พัก โรงแรมคาริมารีสอร์ทวิลล่าเขาหลัก
ของเรานะครับคืนนี้ สามสองหนึ่งหนึ่ง โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ เป็นที่พักที่เพิ่งเห็นว่ามันทั้งใหญ่ทั้งสูง โอ้โหบรรยากาศ เจ๋งๆเลยโอ้โหเป็นไงฮะ ดี สมกับราคาเลยนะครับ อ่าเรามาไล่ดูนะครับอันนี้เป็นชุด <laughs> กาแฟนะครับ ทานตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้นะครับ นี่มีตู้เย็นให้นะฮะตู้เย็นมีน้ำสองขวดมาตรฐานนะครับโอ้โห จบ ไว้ส่องนะครับทีวีเตียงอ่า แต่งห้องได้ดูดีมากนะครับอ่า มีที่นั่งอ่าไว้สำหรับอ่านหนังสือห้องน้ำ ใหญ่ใหญ่มากนะครับใหญ่ มีห้องน้ำสำหรับนอนฟอกตัวให้ขาวนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแยกนะฮะส่วนแห้งนะครับก็คือได้เป็นสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับไม่ไม่รวมกัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนเปียกไว้สำหรับอาบน้ำมี shower ให้โอ้เป็นไงครับดี สมราคา แนะนำแนะนำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมาพักที่เขาหลักนะครับ จังหวัดพังงานะครับแนะนำเลยที่นี่นะครับ ชื่อโรงแรมว่า คาริมานะครับ เดี๋ยวเราไป ทานข้าวกันนะครับ
ก่อนไปทานข้าวให้ดูบรรยากาศและวิวของโรงแรมก่อน พรุ่งนี้จะไปถ่ายให้ดูทั้งหมดบรรยากาศโดยรอบของโรงแรม อันนี้พอเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆ ก่อนไปทานข้าวที่ ร้านบ้านเขาหลักซีฟู้ด หลังจากนั่งรถรับลมเพลินๆชิลๆ ก็มาถึงร้านบ้านเขาหลักซีฟู้ด ร้านนี้ขอแนะนำเลย อาหารแต่ละอย่าง ถูกปากมากๆ และไม่แพงอย่างที่คิด บริการดี มีที่จอดรถสะดวกสบาย ค่ำคืนนี้ คงหลับสนิทแน่นอน ขอนอนพักเอาแรงก่อน พรุ่งนี้ค่อยชิวๆเดินทางกันต่อไป ราตรีสวัสดิ์ บรรยากาศโดยรอบของโรงแรม เน้นความเป็นธรรมชาติ สงบเหมาะแก่การพักผ่อน ทางเดินของโรงแรมจะพาเราไปยังลานกลางแจ้ง บรรยากาศของลานกลางแจ้งยามเช้า อากาศกำลังดี พระอาทิตย์ยังไม่เร่งแสงแรงกล้ามากเท่าไหร่นัก ได้ยินเสียงนกร้องกระจิบกระจับ ได้เห็นต้นสนยืนตระหง่าน บางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนัก แค่มีปัจจัยสี่ อยู่แบบไม่โลภโมโทสัน คงจะมีความสุขที่สุดคิดอะไรแบบนี้ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เป็นการปล่อยอารมณ์ ไปแบบชิลๆ ซึ่งอารมณ์แบบนี้หาได้ยากนัก ในเมืองหลวงที่มีแต่ความวุ่นวาย กำลังจะคิดหาอะไรเพลินๆมาเล่น เพื่อเรียกเหงื่อซึมๆกันดีกว่า มีลานยิงธนูไว้ออกกำลังกายเบาๆ มีชิงช้าไว้นอนเล่น ปล่อยทอดอารมณ์แบบชิลๆ ไร้ผู้คนซึ่งมารบกวน บรรยากาศอย่างนี้เหมือนกับเพิ่มพลัง แบตเตอรี่ให้กับตัวเองอีกครั้ง จากคิดอะไรเรื่อยเปื่อย เดินออกกำลังกายเบาๆแล้ว ก็เดินไปยังห้องอาหาร ซึ่งห้องอาหารยามเช้าของโรงแรมนี้ถือว่าดีมาก มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ส่วนมากแล้วก็มีประจำก็คือไข่ดาว ฮอทดอก แล้วก็กาแฟอีกหนึ่งแก้ว เช้านี้คงลองท้องแค่นี้แล้วล่ะครับ ช่างภาพกำลังเติมพลังงานอยู่ และก็ได้เวลาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางเข้าสู่ภูเก็ต เพื่อท่องทะเล หลังจากออกจากที่พัก ก็ตีรถกลับไปยังจังหวัดภูเก็ตอีกครั้ง ก่อนเข้าที่พัก ขอแวะร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าดังซะหน่อย ร้านปอปลาก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้บอกเลยสะอาด ราคาไม่แพง รสชาติดี โดยเฉพาะ น้ำจิ้มแซ่บได้ใจ เป็นร้านที่บอกเลยว่าโดนเอามากๆครับ หลังจากอิ่มท้องแล้วก็ต้องรีบเข้ามาที่พักใหม่ที่บันดารารีสอร์ท หลังจากเช็คอินแล้ว ก็ต้องรีบเก็บข้าวของและก็เตรียมเสื้อผ้า เพื่อไปท่องทะเล ดำน้ำที่เกาะราชา และจะต้องไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพในด้านของฝั่งทะเล เห็นว่ามีเวลานิดหน่อย ก่อนรถตู้มารับ ก็เลยถ่ายภาพวิวสวยๆ บรรยากาศโดยรอบๆของโรงแรมมาให้ดู ซึ่งด้านหลังของโรงแรม ติดทะเล ชายหาด สวยสะอาดทรายขาว สามารถเดินลัดเลาะชายหาดไปได้ไกลๆ พอเพลินๆได้เลยทีเดียว
หลังจากที่เราเข้าที่พักใหม่นะครับโรงแรมมันดาราบีนะครับแล้วเราก็มา ทานข้าวนะครับ <laughs> มาแล้วตอนนี้พอทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีทริปอีกทริปหนึ่งคือเป็นไฮไลท์เลยก็คือ นั่งเรือยอชต์ครับ เที่ยว ถ่ายรูป แสงแดดนะฮะสายลมอันนี้ของจริงนะของจริง ไม่ได้เมคเลยนะครับสายลมแสงแดดเนี่ยโอ้โห เป็นไงครับ ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งมันต้องมี <laughs> เราถึงบอกแล้วไงว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ จำไปอีกนาน เดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับว่าการมาแต่ละครั้งหรือว่าจองเรือเนี่ยไปมาอย่างไรเดี๋ยวเราจะแนะนำท้ายคลิปให้นะครับนี่ครับ
ก่อนจะออกจากท่าเทียบเรือ เจ้าหน้าที่ไกด์หรือน้องเอ็มของเรานี่แหละครับ จะได้ทำการชี้แจงทำความเข้าใจข้อปฏิบัติตัว ระหว่างการท่องเที่ยวอยู่ในเรือเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้
ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะครับบริเวณเรือ
วันที่เรามาท่องทะเล ถือว่าดวงดีมากๆฝนฟ้าเป็นใจ ท้องฟ้าสว่าง แสงอาทิตย์ แรงกล้า เห็นน้ำทะเลเป็นสีฟ้าใส เหมือนกระจก ถือว่าคุ้มค่ามากๆจากการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ เข้าถึงเช้าวันที่สี่ ยังนอนสลบสลายจากการท่องทะเลเมื่อวานนี้ บรรยากาศภายในห้อง สามารถมองเห็นวิวออกไปด้านนอกของโรงแรมได้ หลังจากทานอาหารเช้าแล้ว ก็ลงมาเดินเล่น ชายหาดของโรงแรม ที่อยู่ด้านหลัง บรรยากาศ ลื่นลม ร่มเย็น ฟังเสียงคลื่น ซัดหาดทราย เดี๋ยวเราไปต่อที่สุดท้าย ที่แหลมพรหมเทพ และก่อนลาจาก ภูเก็ต เพื่อกลับกรุงเทพมหานคร ภูเก็ตขึ้นชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งอันดามันแล้ว และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะต้องมาเช็คอินให้ได้ ถ้าไม่ได้มาก็ถือว่ามาไม่ถึงภูเก็ต ใช่แล้วนั่นก็คือแหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพตั้งอยู่ที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เพราะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ที่ใครๆก็ว่าไว้ แหลมพรหมเทพมีลักษณะเป็นแหลมโค้งทอดตัวลงสู่ทะเลและสามารถเดินลงไปที่ปลายแหลมได้ และเมื่อเดินถึงปลายแหลมจะสามารถเห็นวิวทางด้านซ้ายซึ่งเป็นหาดนายะ ส่วนด้านขวาจะเป็นหาดที่สวยงามซึ่งก็คือหาดในหาน ในวันที่เรามาถ่ายทำรายการท้องฟ้าเปิดเป็นใจมากๆ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าจริงๆ ท้องทะเลเป็นสีฟ้าออกเขียวเข้มๆ และสิ่งที่ตามมาแดดจะร้อนมากคนไม่พลุกพล่าน แหลมพรหมเทพ เคยมานานแล้วเมื่อสิบปีก่อน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาถ่ายทำ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยมา แนะนำว่าควรจะมาสักครั้ง ยิ่งช่วงเย็นๆ จะถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกจะสวยงามมาก ดังสวงสวรรค์ชั้นเทพเลยทีเดียว และขอถ่ายคลิปแหลมพรหมเทพ เป็นช็อตยาวๆ ทิ้งความประทับใจ ไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยครับ
คลิปปิดทริป ครั้งนี้นะครับภูเก็ตพังงา ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับกรุงเทพนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ได้ติดตามคลิป ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ทริปนี้เนี่ยอยากให้ติดตามเราไปอีกนะครับ ในคลิปคราวหน้าว่าไปจังหวัดอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคู่หู พาชิลล์นะครับอย่าลืมนะครับช่วย กด Like นะครับ กด Shares กด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามคลิปของทางช่อง ไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย